ไปดูรถกัน
โอ้โห โอ้โห
<laughs> เอาดีๆ
ถ้าก็จะเอาจริงต้องดูแบบโคตรละเอียดเลยนะพี่
ไปแล้วแบบไม่ได้อยู่ดีๆเครื่องแบบแบบ
คันนี้คะแนนหนึ่งเต็มสิบตั้มให้เท่าไหร่ ราคาน้องซีอยู่ที่
เฮ้ยแม่งไม่ต้องซื้อแล้วพี่รถมันบูบ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง
ทอมแอน
เมลี่ วันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับ
ไปเสียตังค์ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้ตั้มกับเมย์กำลังเดินทางไปที่ศูนย์ Toyota of Orlando นะคะ
ครับ
เพื่อที่จะไปดูรถ แต่ว่ารถที่ไปดูเนี่ยก็ไม่ใช่มือหนึ่งหรอก ก็เป็นมือสองแหละ แต่เป็นมือสองที่ทางศูนย์ Toyota รับรอง แล้วก็ปีไม่ไม่เก่ามาก แล้วก็ไมล์น้อย ต้องไปดูกันว่าวิธีการซื้อรถมือสองแบบที่ศูนย์เลยเนี่ยเขาทำกันยังไง ตั้มกับเมย์ก็ยังไม่เคย ก็คือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของตั้มกับเมย์เออที่จะไปซื้อรถมือสองแบบที่ศูนย์นะเนาะ
เป็นครั้งที่สอง
ก็จะมีพี่คนไทยนะคะ ไปช่วยดูด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงอวยพรให้ตั้มกับเมย์ราบรื่นแล้วก็ได้รถที่ดีๆด้วยนะคะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ศูนย์เลยค่ะ ครับ ทุกคนคันนี้คือ ซี เอช อาร์ นะคะ เป็นรถที่ตั้มกับเมย์มองไว้ เพราะว่าตั้มกับเมย์เนี่ยชอบข้างหลังที่มันจะเป็น hardback อย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าเก็บของได้เยอะ แต่ว่าราคาก็จะสูงนิดนึง ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าเราจะเอาเป็น ซี เอช อาร์ หรือเราจะเอาเป็น Toyota Corolla แบบอย่างเงี้ยธรรมดาดีกว่ากัน ซึ่งราคาเนี้ยมันก็จะถูกกว่า นี่มันก็จะแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน แต่ว่าถ้าเป็น ซี เอช อาร์ เนี่ยมันก็จะแพงขึ้นมาเป็น สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน แต่ว่ามันก็จะได้รถที่ใหญ่ เมย์กับตั้มคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้คุ้มค่ากว่า เมย์กับตั้มชอบที่มันเป็น hardback ข้างหลังแค่นั้นแหละเหตุผล สีเทาสวยอ่ะแม็กก็ดีดูดิ ดูสีหน้าคนจะเสียเงินนะคะ
สองหมื่นสามอันนี้ Manager Special นะ
ใช่ ให้ตั้มลองเข้าไปดูข้างในเมย์ดูมาแล้วเมื่อกี้ ลองนั่งดูอย่างแหลม
โอ้โห โอ้โห
<laughs> เอาดีๆ <laughs> ชอบไหมเบาะมันไม่เตี้ยเหมือนฟอร์ด
ชอบ ไม่เท่าไหร่สี่หมื่น
อืมแต่ก็จะมีตรงนี้แต่ตั้มก็ใส่ได้ใช่ปะล่ะ
โอ้ไม่ซีเรียส ใช่
เราลองดูดีๆแบบทุกซอกทุกมุมเราจะได้แบบไม่เหมือนฟอร์ด
เราเปิดกระโปรงดูได้ไหมอะพี่
ไม่มีกุญแจไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่กระโปรงหน้าดิครับ
<laughs> อันนี้มุกปะเนี่ย
ไม่ใช่มุก
ตั้มลองขึ้นไปนั่งข้างหลังดู ไม่เล็กเลย แต่ว่าแค่พอปิดประตูแล้วมันแค่รู้สึกเหมือน
มุมมองเหรอ
ใช่มุมมองมันแคบแค่นั้นเอง ไม่แย่เลย
โอเคเลยชอบ
เบสดูดีๆก่อน <laughs> อย่าเพิ่งแบบเอ้ยโอเคเอาโน่นนะนี่
เอาพี่ตั้มดู
โอ้โหกุ๊กกี้
ต้องให้พี่โต้งดูแล้วแหละพี่ตั้มดูไม่รู้เรื่องหรอก
เครื่องใหม่มากเลย ทำเซียนไปงั้นอะทำเป็นดูแต่ไม่รู้เรื่องอะไร
เราจะรู้สภาพว่ามันดีหรือไม่ดียังไงขับไปแล้วแบบไม่ได้อยู่ดีๆเครื่องแบบแบบ
ที่เนี่ยมันถ้าเกิดซื้อที่นี่มันมี
มัน qualify ใช่ไหมคะ
เออมีมี warranty แบบว่ากี่เดือนกี่เดือนเงี้ย
เจ็ดเดือนปะที่เขาบอกเหมือนที่ดูในเว็บไซต์
ไม่รู้
ไม่แล้วแต่คันไม่ไม่เท่ากันหรอก
อืม แล้วแต่คัน
แล้วนี่น่าสนนะเนี่ยไม่ต้องชอบนะ
ใช่สีเทาด้วยไม่ดำสนิท
เฮ้ยมันมันมีหลายคันไปดูก่อน
เออไปดูอีกหลายคัน
แต่แต่อันเนี้ยไม่เคยชนไม่เคยชนมา
แต่ต้องบอกอันนี้ไม่เคยชนนะคะ
คันนั้นอ่ะสามหมื่นไมล์
อ่า แต่ว่าถูกกว่าอันเนี้ยประมาณห้าร้อยป่ะ เพราะว่าคันนั้นสองหมื่นสามสี่ร้อย
เออ
ถูกกว่าห้าร้อยดอล
แม่งเคยลากเด็กมาก่อนอะไรอย่างงี้เปล่า
มันมีรอยอยู่อ่ะมันอาจจะแบบว่าเคยไปจุ๊บกับใครมาหรือเปล่า
เคยถอด
ใช่แต่พวกนี้มันจะมีบอกนะพี่เหมือน
เนี่ย
Carfax อะเออเราก็ดูได้
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ใน Carfax ใช่ไหม
หน่อยนึงตั้มไม่ได้ซีเรียส
เฉยเฉยไม่เฉยก็รอย
แล้วปุกกี้นั่งข้างหลังแล้วปุกกี้รู้สึกว่ามันอึดอัดไหมอ่ะ
ไม่อ่านนะพี่
พอเนาะ
จริงๆก็อยากได้ ซี เอส อาร์ แหละเพราะราคาโคโรล่ามันปาไปสองสองหมื่น
อ่า คือคิดว่าโคโรล่าเนี่ยสองหมื่นแล้วก็สู้เพิ่มอีกสามพันได้รถที่ชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าสู้สองพันอะไรอย่างเงี้ยได้ขนาดที่ใหญ่กว่าแล้วที่ชอบกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเลขไมล์ถูกน้อยกว่าด้วยแต่ปีสองพันสิบเก้าอ่าก็สองหมื่นสามเหมือนกันนี่หว่า
อันนี้คือ คือ ใช่ แต่ว่าในเว็บมันเขียนว่าสองหมื่นสองไงตอนแรกไม่ถึงเทไปตรงที่สีเทา เพราะว่าเห็นว่าราคาน้อยกว่ากันแค่ห้าร้อยดอลแต่ว่าอันเนี้ยในเว็บไซต์อ่ะคันดำเนี้ยมันสองหมื่นสองก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าสองหมื่นสองก็เอานี้ดีกว่าไหม
เออ
เพราะว่าเลขไมล์น้อยกว่าคือถ้าราคาเท่านี้สองหมื่นสามเนี่ยไปเอาสีเทานั้นดีกว่า
อ๋อใช่ใช่
ก็ต้องดูด้วยว่ารถเราจะ trade ได้เท่าไหร่ใช่ปะ
เฮ้ยถ้าสมมุติถ้าได้พันหนึ่ง
<laughs> กูจะร้องไห้
มันก็ได้ประมาณนั้นป่ะ
แต่ที่เราเขาประเมินราคาเขาบอกว่าเราจะได้สองพันนะหรือพันห้า I have question. Uh, uh, this this one on website is not twenty-three thousand,
How much is it?
twenty-two something, right?
Yeah, they might they might change the price.
Yeah.
Yeah, that's fine.
Oh, okay.
อ๋อ
You want me to open it for you?
yeah
Yeah. Thank you.
Let me let me get the keys real quick to open.
Okay. Thank you so much.
โอเค thank you
เขาบอกว่า price มันจะ change อะแล้วมันจะ change ขึ้นหรือมัน change ลง
ไม่รู้
แต่ถ้าเกิดมาราคาเท่านี้เลยนะเมย์เชียร์คันสีเทาเออ
คันสีเทาเท่าไหร่นะ
สองหมื่นสามเก้าร้อยอันนี้สองหมื่นสามสี่ร้อยแต่ว่าไมล์มันก็ห่างกันหมื่นหนึ่งไงโบกี้
ต้องลองถามไป
คันนี้มันถูกกว่าห้าร้อยแต่ว่าไมล์อันนี้มันน้อยกว่าหมื่นหนึ่งอะ
ทุกกว่าคันพี่ เราต้องดู detail พี่ว่ามันต่างกันไงกับรถคันนั้น
เออเพราะเพราะตัวนี้มัน แอลอี
อ๋อแบบพวกเครื่องอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
แอล อี ก็คือเหมือนปกติรุ่นปกติเลยอะค่ะพี่รุ่น
อืม
basic เลย อ๋อเนี่ยนั่นมันสปอร์ตใช่ป่ะที่พี่ดู
แอล อี อ๋อ
ไอ้นั่นมัน S S S E ป่ะ
ลองไปดู
คันนี้แบบมีเบาะอุ่นคันนู้นไม่มีเบาะอุ่นอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อเข้าใจแล้วมันก็จะมีอะไร
คันนี้เอ่อ speaker เพราะกว่าคันนู้นเบอะไรประมาณเนี้ยพี่
I have the
อ๋อ โอเค
the.
อ่าอุ่นใจมีบุกี้มาช่วยพูดภาษาอังกฤษ
อืม หนูเอาตัวเองไม่รอด
<laughs>
คือตัวท็อปเลย
Thank you.
เอ้ย แอค อี ตัว
S E
The new car ซี เอส อาร์ เอ่อ how much for the new car?
How much for a new?
For the new one, it's gonna be around twenty-six, twenty-seven,
อ๋อ
อ๋อก็ต่างกันสามสี่พันแต่อันนี้เรายังไม่รวมค่าพวก
around that range.
tax free ค่า ดี เอ็ม วี อีกนะพี่
พวกนั้นก็ต้องรวมด้วยใช่ปะ
ใช่ อย่างรถหนูใช่ป่ะประมาณสองหมื่นสี่มั้งพี่รวมทุกอย่างอ่ะสองหมื่นแปด
อืม อันนั้นก็จะบวกขึ้นไปอีก
ใช่
คือมันดูเหมือนจะไม่ต่างมาก แต่ว่า total มันจะต่าง
แล้วจะถามเขาว่าเรื่องประกันหรืออะไร
มันมาพร้อมกับรถพี่แต่มันจะมีจำกัดแค่ว่าแบบบางคันหกหมื่นหรือไม่ก็ห้าปีก็ก็แล้วแต่จะรับประกัน
อ๋อ
engine กับ transmission พวกเกียร์พวกอะไรเงี้ยพี่ไม่ได้ทั้งหมดไม่ได้ทั้งทั้งหมดนะพี่
ทั้งทั้งหมดอืม เช็คระยะหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่อะไรเงี้ยพี่
ความต่างของคันนี้กับคันสีเทาก็คือคันนี้จะเป็นรุ่นขั้นต้นนะคะทุกคน แต่ว่าคันสีเทาเนี่ยจะเป็น เอ็กซ์ แอล อี ก็คืออาจจะเป็นรุ่นท็อปเลย แล้วก็เป็นสปอร์ตด้วย แต่คันนี้เป็นรุ่นธรรมดา ตัดสินใจยากจริง เพราะว่าเอาจริงมันก็ห่างกันไม่เท่าไหร่ ตั้มคิดว่าไงอะมีสองคันแหละตอนนี้ก็คือคันนี้กับคันนู้น คือมือหนึ่งก็เพิ่มไปอีก สามพันอะแต่ว่าพอรวมทุกอย่างมันก็จะทะลุไปเกือบ สามหมื่น ใช่ปะล่ะ มันก็จะแพงเกินแต่คันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ
ใช่
สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ถ้ารวมทุกอย่าง
ประมาณที่สองหมื่นหกห้าร้อยรวมทั้งหมดเพราะว่า tax มันก็หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะพี่
อืม แล้วปุกกี้คิดไง
ก็
ระหว่างคันนี้กับคันนู้น
เออถ้าต่างกันแค่ห้าร้อยนะพี่แล้วมัน option มันก็เยอะกว่า
คือแต่อันเนี้ยเหมือนมันมีเลขไมล์มาดึง
ห้าร้อย
พวกรถโตโยต้ารถรถฮอนด้าสองแสนสามแสนมันคงไม่เท่าไหร่มั้งพี่นะเออ
อืม
เฮ้ยพี่เรารวยรถเยอะเราก็พอถึงแสนเราก็เปลี่ยนเอานี้พี่แคร์พวก option มาละ
option ก็คือ feel เหมือนแบบลำ
เออ
คันนู้นจะมีลำโพงจริงเหรอ
เฉย
ถ้าเฉยๆก็คันนี้ไง
เออถ้าเฉยคันนี้จริงๆพี่เพราะทั้งทั้งไมล์แล้วก็โอเคห้าร้อยก็ตังค์แล้วพี่
ใช่ ว่าไง ลองขับเหรอ โหโคตรเงียบอ่ะ
ๆโอ้โห
พี่ฟอร์ดมันดังไง
นิ่งมาก
นิ่งมาก ไม่ไม่สั่นไม่อะไร คือพี่ฟอร์ดก็จะเสียงดังแล้วก็สั่น
ไปเลยพี่ร้อยยี่สิบ
ขอค่ะ
ได้เลย
มึงดูข้างในดิ ขับกลับบ้านเลยป่ะล่ะตั้ม
เออขอกลับบ้านเลยแล้วกัน
จะทิ้งพี่โต้งไว้เนี่ยแหละเฮ้ยเออพี่ยังไม่ได้ถามเขาเรื่องเพจเลย
อ๋อเขาบอกเมื่อกี้คุยกับจันแล้วเขาบอกว่าอยู่จะ trade รถใช่ไหม
อ่า
พี่ตั้งบอกแยกคันนี้เขาบอกอ๋อโอเคก็ต้องไปคุยอีกที
อ่า แต่เขาต้องเช็คใช่ไหม
ใช่พี่พี่ซื้อมาเท่าไหร่คันนั้นอ่ะ
สี่พันห้ารวมทุกอย่างห้าพันสี่แค่พันสองพันก็สบายใจแล้ว
อืม
โคตรเงียบอ่ะปุกกี้รถรถคันนู้นโคตรดังอ่ะ
เงียบใช่ไหมพี่
แต่ชอบที่เบาะมันสูง เพราะว่าพี่ฟอร์ดจะแบบเบาะเตี้ยลงไปอ่ะ
ที่พี่ถึงต้องมีไอ้ที่หนุนคอใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่คันนี้คะแนนหนึ่งเต็มสิบตั้มให้เท่าไหร่
ให้แปดเลยมั้ง
พี่เดี๋ยวเราขับไปอย่างนี้นะ
อืม
แล้วพี่ลองแบบเบรกแรงๆไงพี่แล้วเราเพราะเราจะได้ดูเบรกอยู่แล้วขับแล้วก็แบบเบรกให้มันกระทันทีเลยพี่
เออเออเออ กูจับก่อน เบรกหัวทิ่มเลยใช่ปะ
เออ
ถ้าตั้มเบรกตั้มบอกก่อนนะ เดี๋ยวเลยโอ้ย
เฮ้ยพี่ไม่บอกหนูหนูบอกด้วย
ถ้าตั้มเบรกตั้มบอกก่อนนะ บอกว่าถ้าจะเบรกให้บอกก่อน
เออเออเออลืมลืม
พี่ลองจอดฝั่งซ้ายก็ได้พี่ฝั่ง
อืมแม่งโคตรนิ่มเลย
แล้วพี่เหยียบเบรกแน่นๆเลยนะพี่เหยียบเบรกให้แบบสุดตีนเลยนะ
อ่าฮะ ติด
แล้วก็เหยียบคันเร่งพร้อมกันค่อยๆเพิ่มพี่ค่อยๆเพิ่ม
โอ้พอละ
อืม
หน้าเหินนิดนึง
อืม
แต่ก็ขึ้นเร็วอยู่เพราะว่าฟอร์ดกว่าจะพุ่งไปได้ขนาดเนี้ย
ถ้าพี่ยาวคันนี้จริงต้องดูละเอียดกว่านี้แล้วถ้าก็จะเอาจริงต้องดูแบบโคตรละเอียดเลยนะพี่
อืม
ดูตัวเครื่องดูอะไรเงี้ยไม่แต่เราต้องไปจอดตรงนู้นนะพี่
อ้าวเขาให้เราไปจอดตรงนู้น
เออเขาไปจอดตรงนู้น
เอาเหรอ
ใช่
<laughs> โอเคก็ไม่บอก
โจ้เอ้ย
มันน่าจะโดนยึดมาซื้อไปแล้วไม่ไม่ผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ผ่อน
อ๋อก็มีก็เลยไอ้ตรงนี้คือมันต้องเคยโดนลากอะไรสักอย่างแหละ เพราะว่ามันมีรูตรงนี้
ใช่เพราะว่ามันเปิดนี่ไง
อ่า
จริงๆมันมีพลาสติกปิดตรงนี้
ไม่เสียก็ต้องโดนลากเพราะว่าโดนยึด คิดว่าจะมีรอยนิดหน่อย เอานี้น่าจะขัดออก
พี่เมย์มาเห็นพี่เห็นพวกรอยบุบ
รอยบุบไม่ค่อยซีเรียส แต่ว่ามันต้องดูว่า
มันมีตรงนี้หน่อยนึง
มันบุบเพราะว่ามันไปชนหรือว่าอะไร
ตรงนี้หน่อยนึงพี่ยังสงสัยว่าทำไมตรงนี้มันไม่สนิทเหมือนแบบคันนี้ดูคันนี้มันเดินเห็นไหม
ตรงนี้
เพื่อเพื่ออาจจะมีชนข้างหน้ามาอย่างเงี้ยป่ะพี่
นิดนึงหรือไม่ก็เคยโดนแกะแล้วอย่างถ้าถอดหม้อน้ำเนี้ยมันก็ต้องแกะแกะกันชนออก
มันอาจจะมีการซ่อมอะไรตรงช่วงข้างหน้าก็เลยแกะ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเคยแกะแล้วอะใส่ไงมันก็ไม่เหมือนเดิมเนี่ยตรงนี้เคยเคยโดนดันเออหมายถึงว่าใครถอยชนแบบว่ารถออกจากซองแล้วถอยมาชนหรือไม่ก็ถอยไปชนเขา
ลอ คันนี้ข้างในดูเก่ากว่าคันนู้นเนาะว่าไหม เป็นไงบ้างคันนี้กับคันนู้นความรู้สึก
คันนี้ดูพุ่งกว่าเพราะว่าคันเมื่อกี้เราใช้กด parking ไว้ใช่
จริงเหรอมันเกี่ยวกันเหรอ
ไม่รู้
ปุกกี้ตกใจเลยอะเมื่อกี้
ลองขับแรงๆไหม
ดูเข็มวัดรอบหรือว่ามันตกไหม
เออ
เวลาเร่งขึ้นแล้ว พอมันเปลี่ยนเกียร์เข็มวัดรอบมันตกไหม
ก็ ไม่นะ
ไม่ตกไม่รู้
<laughs> ไม่นะครับไม่ตกหรอไม่รู้
ไม่รู้ เอ้ยแม่งไม่ต้องซื้อแล้วพี่รถมันบูบ พี่รถมันบูบ ข้างบนอ่ะ
ไหน
ไม่ใช่
รถมันบูบเนี่ย
ความเนี้ยบของการประกอบว่าถ้ามันแบบว่าเคยโดนแกะมาหรือเคยโดนทำสีท้ายตรงนี้มันจะประกอบไม่ค่อยดีถ้าเกิดว่าเคยโดนชนท้ายมาเนี่ยมันตีใหม่ยังไงก็ไม่เรียบเท่าไม่เรียบอย่างนี้หรอก
อืม
อืม
ถ้ามันเคยซ่อมมานะไอ้เนี่ยจะตั้งยากมากให้มันแบบ
ให้มันตรง
ให้มันเป๊ะแบบมันจะมีเฮ้ยขยับนิดนึงก่อนลงอะไรเงี้ยมันก็
อ๋อ
เฮ้ยมันแตกอะ แตกสองข้างเลย
ชิบห้าบ้าพี่โต้งเรื่องจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่
อ้าวเหรอมันเหมือน
แกล้งอีกแล้ว
มันไอ้นี่เหรอ
โอ้โหบอกว่าแตกใจเสียเลย
ถ้ามันชนข้างหน้ามาเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ประกอบแบบนี้หรอก แล้วเหล็กมันก็จะแบบโดน
เบี้ยวๆหน่อย
เดินพับๆโดนเหมือนโดนยืดมาปั๊มเบอร์ปั๊มอะไรเนี่ยรอยพวกเนี้ยมันจะไม่เหมือนเดิมหรอก
อ๋อแต่นี้ก็คือเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
แล้วรอย เอออันนี้มันเหมือนเดิมอันนี้ไม่ไม่เคยชนหนักจริงๆมัน
แต่ข้างหน้าเมื่อกี้พี่โต้งกดแล้วมันก็เข้าแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมอาจจะแค่
เออ
มันเราอันนี้เราต้องดูประวัติรถด้วยพี่ไงเขาต้องบอกประวัติรถเรา
เพเยอ อ่า
ก็โอเคนะ
ตั้มคิดว่าไงก็ชอบคันนี้แหละใช่ไหม
ชอบคันเนี้ย
แต่ feel การนั่งข้างในไม่ชอบคันนู้นมากกว่ารู้สึกคันนี้ไม่ค่อยชอบข้างในแต่ไม่รู้ว่าไม่ชอบตรงไหนเพราะยังไงพยายามดู
ไม่ชอบที่ราคา
ข้างในมันต่าง
มีเสียดายที่ว่าเดี๋ยวจะซื้อมือหนึ่งไปเลยมันห่างกันไม่เท่าไหร่แต่ว่าพอรวม total มือหนึ่งอ่ะมัน
สามหมื่น
แต่มันก็น่าเสียดายไงเพราะว่าเพิ่มอีกแค่ สามพัน มันก็ได้มือหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ยตอนนี้มีสองทางคือถ้าจะเอามือหนึ่งไปเอาเก๋งธรรมดาราคาหมื่นห้าหมื่นหกจบอยากได้สองหมื่นต้นๆด้วยแต่สองหมื่นห้านี่ก็เกินเกินที่เราคิดมามากแล้วไงแต่มันก็มีถูกกว่านี้ไงคิดหนักครับ
ใช่ คิดหนักเรื่องดอกเบี้ย
เดี๋ยวออกมาบอกเนาะว่าไงอาจจะถ่ายกล้องไม่ได้นะคะทุกคน
โอเคไหม
เออโอเค
ถามเมย์เมย์โอเคไหมเมย์แบบพูดความจริงของเมย์จากใจเลยเพราะว่า
โอเคเมย์ชอบรถโอเคทุกอย่าง
งั้นเรียกเลยใช่ไหมเช็คบิลเลยใช่ไหม
ทำไมมันตื่นเต้นจังวะ
จะเสียเงินนะเนาะ
Uh, I need your niche, uh, your signature anywhere, anywhere. You can sign anywhere. It's gonna be your signature over here, and today's date. Okay. All right, then let me get everything ready.
Thank you. <laughs> โอ้ส่งมอบคีย์ค่ะ
Thank you so much.
Thank you. Have a good night.
Bye, you too.
Bye. ตอนนี้เรากำลังทำอะไรคะตั้ม
ย้ายของครับ
ว้าว แสดงว่า
เราได้รถใหม่แล้ว
นี่นะคะ รถใหม่เราค่ะทุกคน ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีไม่ทันตั้งตัว <laughs> ยกมือไหว้ไม่ได้
ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาสาระเนาะเมย์ก็อยากจะพูดก่อนเลยว่าสาเหตุที่เราต้องซื้อ เพราะว่ามันยาวมาตั้งแต่ตอนที่เราซ่อมรถตอนนั้นน่ะ เราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดไป เมย์ก็คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ ถ้าวันนั้นน่ะเรารู้ทุกอย่างเหมือนที่เรารู้ในวันนี้เราก็คงตัดสินใจอีกแบบนึง ตอนนั้นที่เราตัดสินใจไม่ซื้อใหม่ซ่อมไปในราคา สามพัน บวกบวกบวกด้วยนะ เพราะว่ามันมีค่าอื่นๆไปอีก รวมๆแล้วน่าจะประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์
อ่า
พอหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้มันก็ยังมีปัญหาอีกเครื่อง
มันเก่าแล้วมันแสน
ใช่เครื่องมันเก่า
แสนเจ็ดหมื่นไมล์อ่ะที่น่าห่วงก็คือถ้าอยู่ดีๆมันดับกลางทางก็แย่
อืม อืม
คือพี่คนไทยเนี่ยเขาบอกว่าดูแล้วในระยะการใช้งานอ่ะมันก็ใช้ได้เรื่อยๆแหละ
อืม เหมือนรอวันที่มันจะดับไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คิดว่าถ้าวันนั้นที่มันดับไป มันมันมันไม่สามารถที่จะไปแบบขายหรืออะไรที่มันเพิ่มมูลค่าได้อีก
คือถ้ามันดับ ใช่เรากลัวเออ
แต่ถ้าเราซื้อตอนนี้เรายังสามารถเทรดมีมูลค่า
ยังมีราคาอยู่บ้าง
มูลค่า <laughs> มูลค่า
เหรอต้องพูดอย่างนั้นเหรอ
ไม่เม
อ๋ออืม
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้างั้นก็ตัดสินใจขายแล้วก็ซื้อคันใหม่เลยละกัน แต่ตอนนั้นน่ะเป็นเด็กสองคนที่ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยตอนอยู่ที่ไทย เพราะว่าเราเพิ่งจะเรียนจบ เราไม่เคยมีบัตรเครดิต เราไม่เคยเป็นหนี้ไม่เคยเป็นอะไรมาก่อน พอเรามาถึงบัตรเครดิตใบแรกของเราก็คือที่อเมริกา
อืม
แล้วเราแค่รู้สึกว่าการซื้อรถมันเป็น
หนี้ใหญ่
แล้วเรายังตั้งตัวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มันก็จำเป็นที่ต้องใช้
ใช่ใช่ใช่ ใช
เราก็รู้สึกว่างั้นซื้อมือสองราคาเท่านี้ประมาณนี้จ่ายจบทีเดียวโอเคอะไรอย่างเงี้ยณ
่ อ่าเลย
ตอนนั้นเราคิดอย่างนั้นนะคะทุกคนเออแต่ว่าณตอนนี้เหมือนกับว่าถ้าให้เราไปซื้อมือสองอีกเหมือนพี่ฟอร์ดอย่างเงี้ยเราก็กลัวไปแล้วอะ
ด้วยตั้มกับเมย์ไม่ได้มีความรู้เรื่องการซ่อมรถหรือดูแลรถมากนักก็สู้ซื้อแบบต่อให้มันเป็นมือสองก็เป็นมือสองที่ปล่อยจากศูนย์ที่เลขไมล์มันน้อยปีใหม่ๆเพื่อให้มันสบายใจของเรานะการไปซื้อครั้งนี้ของตั้มกับเมย์ก็เปรียบเสมือนการซื้อมือหนึ่งแหละให้ทุกคนคิดไว้ว่าถ้าไปซื้อรถคันใหม่ที่อเมริกาอารมณ์มันเป็นแบบไหนอันนี้ก็เป็นแบบเดียวกันเลยเพราะเราไปซื้อที่ศูนย์
อืม อืม ใช่ อืม อืม อืมคล้ายๆกัน เพราะว่าตั้มกับเมย์ชอบรถฮาร์ดแบ็ก
ดูใหญ่ๆสำหรับตั้มนะ
เออที่ที่มันแบบว่าไม่ชอบรถเก๋งแต่ก็ไม่ได้ชอบแบบ
อืม
เอช ยู วี ที่มันใหญ่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ดูไว้ไม่ต่ำกว่าปี
อ่าไม่ต่ำกว่า
สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ดูไมล์ที่ไม่สูงกว่าห้าหมื่น
ไม่สูงกว่าห้าหมื่น เข้าสู่กระบวนการในการที่จ่ายตังค์ถ้าเป็นรถมือหนึ่งนะก็แค่เข้าไปคุยว่าเราจะรถแบบไหนเป็นการผ่อนจ่ายไหมหรือจะซื้อเงินสดในของตั้มกับเมย์เป็นการผ่อนจ่ายเป็นมือสองเนี่ยเราก็ไปดูรถที่เราอยากได้แล้วพอเราได้ปุ๊บเนี่ยเซลล์ขายตรงนั้นอ่ะเขาก็จะแบบว่าโอเคมาบอกเขาทำสัญญากันตามระบบอ่ะนะซึ่งตอนนั้นอ่ะเราก็ระบบเราจะมีตรงที่ว่าเราจะต้องมีเทรดรถพี่ฟอร์ดด้วย
อืม ขั้นต่อไปที่เราจะทำก็คือเขาจะขอข้อมูลเกี่ยวกับของพวกเราใบ social green card เนี่ยเขาเขาไม่ได้ดู green card เลยนะทุกคนตอนแรกเมย์จะกู้ร่วมกัน
ใช่อ่า
แต่ว่าตั้มมีใบขับขี่ใช่ปะโอเคผ่าน
อืมอืม
เขาขอใบ Florida ไอ ดี ของเมย์ซึ่งเมย์ยังไม่ได้ทำโซเชียลอันใหม่ ก็เลยไปทำ Florida ไอ ดี ไม่ได้ เมย์ก็เลยมีแค่ใบ green card พอเขาไปเช็คมาเนี่ยเขาก็บอกว่า
เออคุณมีพาสปอร์ตไหมที่นอกจากใบ green card อันเนี้ยเราก็บอกว่า
เออเรามีนะแต่เราไม่ได้เอามา ก็กลายเป็นว่าก็ต้องเป็นตั้มกู้คนเดียว พอเรายื่นไปของตั้มไปเนี่ยเขาก็จะไปเช็คว่า credit score เป็นยังไง ประวัติดีไหมเช็คกับทางธนาคาร
อ่าคะแนน
เช็คเพื่อที่ว่ามาเสนอราคาเรา
ได้ดูแบบ อ่าว่าดอกเบี้ยควรสูงต่ำเท่าไหน
อืม ใช่ ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ จะจะจะกำหนดขั้นต่ำมาให้ว่าเราจะวางเงินดาวน์เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่
เขากำหนดเงินขั้นต่ำเงินดาวน์ให้เราว่า สองพัน ดอลลาร์ คือห้ามดาวน์ต่ำกว่านี้
อ่าเพราะว่าดูจาก credit score ตั้มเนี่ยต่ำสุดได้ สองพัน ดอล
ใช่ ก็คือถือว่าถูกนะทุกคนถูกมากนะ สองพัน ดอลลาร์ แล้วก็ค่าตัวพี่ฟอร์ดเนี่ย trade ก็คือเราเอารถคันเก่าไป trade กับเขาได้ พันห้าร้อยดอลลาร์ซึ่งมากกว่าที่คิดไว้
พันห้าร้อยดอลลาร์ เราขอแค่พัน up เราก็ดีใจแล้วเพราะเราต้องการให้มันเป็นเงินช่วยในการเพิ่มการดาวน์
ใช่ใช่ใช่ ก่อนที่จะเอาไป trade เนี่ยเราก็ล้างความสะอาดพี่ฟอร์ดอย่างเรียบร้อย ดูดทุกซอกทุกมุมทำให้รถมันดูสะอาดที่สุดอะเนาะ เมย์กับตั้มก็เลยตัดสินใจดาวน์รถอยู่ที่ราคา สามพัน ดอลลาร์
สามพัน
บวกกับราคาพี่ฟอร์ดอีก หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์เป็นสี่พันห้าร้อย
ก็เป็นสิ
ดอลลาร์ นี่คือราคาดาวน์ที่เราวางไปเนาะ เขาก็เลยเอาราคาดาวเนี่ยที่เราวางไปคุยกับธนาคารเพื่อที่จะขอว่าจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่อ่าผ่อนจ่ายต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่
พอคำนวณดูแล้วอย่างเครดิตของตั้มเนี่ยผ่อนได้ เจ็ดสิบสอง เดือนได้ดอกเบี้ย แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ น้องคนไทยที่เขาไปดูด้วยเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่าโอ้โหดอกเบี้ยถูกมากมันถูกสำหรับคนที่มาซื้อรถใหม่ครั้งแรก
ครั้งแรกเขาบอกว่าถ้าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าโอเคแล้ว แล้วทีนี้เมย์ก็พยายามจะคุยกับเขาว่าเราขอผ่อน short term กว่านี้ได้ไหม ก็คือไม่เอาถึงขนาด หก ปีได้ไหม
แต่เขาบอกว่ามันเป็นแบบหนี้ก้อนแรกอะคิดว่าเขาน่าจะไม่ให้ที่มันสั้นกว่านี้ เขาก็คงกลัวเราไม่ไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
เหมือนเป็นการสร้างเครดิตไปในตัวถึงเวลาถ้าเราจะซื้อบ้านหรือซื้ออะไรก็จะง่ายกว่าเพราะเราเคย
อ่ะกู้ซื้อบ้านก็ง่าย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ยังไม่มั่นใจในข้อมูลแต่ว่าพี่เขาพูดมาว่าถ้า หนึ่งถึงสอง ปีเราทำเครดิตดีหมายถึงว่าเราผ่อนตรงเวลาจ่ายครบทุกงวดเราก็จะสามารถขอรีไฟแนนซ์ได้
คืออเมริกากับไทยมันก็ต่างกันในการที่จะรีไฟแนนซ์หรือดอกเบี้ยอะไรเงี้ยมันต่างกันมากซึ่งก็ให้พี่คนไทยที่เขาอยู่มาก่อนเนี่ยเขาก็แนะนำไป
อืม ทีนี้คุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าโอเคเจ็ดสิบสองเดือนนะจะผ่อนเดือนละสี่ร้อยดอลลาร์แล้วก็เข้าไปในสู่ขั้นตอนของการเซ็น
อ่า
น้องไทยเขาจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพยายามขาย insurance ให้พี่นะ ให้ตอบ no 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 อย่างเดียวเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนพอเข้าไปถึงเนี่ยก็คุยกับเขาไปสักพักหนึ่งเขาก็เสนอ insurance มาอันหนึ่งก็คือดูแลเกี่ยวกับพวกระบบของเครื่องยนต์ของเรา
ทุกอย่าง
ครอบคลุมเกือบทุกอย่างในรถอะเนาะ เออมันจะต้องจ่ายเพิ่มยี่สิบแปด
จ่ายเพิ่มยี่สิบแปดดอล
ดอลแต่ว่าเขาเนี่ยจะลดดอกเบี้ยให้เราจาก แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เขาจะเหลือให้ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ โอเคว่ะ
ก็ก็ดีก็เอาก็เป็นสรุปว่าเป็นสี่ร้อยยี่สิบแปดต่อเดือน
สาเหตุที่เลือกโตโยต้าเพราะว่าไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าไหร่แล้วก็ซ่อมง่าย
ซ่อมง่ายซ่อมถูก
อะไรถูก
ช่างซ่อมที่เราไปซ่อมไปสามพันกว่าบาทเนี่ยเขาบอกว่าทำไมคุณไม่ดูโตโยต้าล่ะในเมื่อช่างบอกว่าโตโยต้าถูกเราก็จัดโตโยต้า
ใช่แล้วเราก็มีชื่อให้น้องแล้วด้วยนะคะทุกคนตอนนี้ <laughs> น้องชื่อว่า
น้องสี
<laughs> น้องซีกับพี่ฟอร์ด
น้องสีคือพี่ฟอร์ด
<laughs> น้องซีก็คือน้องซี เอช อาร์ นะคะทุกคนยังไงก็อวยพรให้ให้น้องซีแบบน่ารักน่ารักกับตั้มกับเมย์ไปนานๆ
อวยพรให้รีบหมดหนี้กับน้องซีเร็วๆแล้วกัน
ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนมาแชร์ว่าอ่าการซื้อรถเนี่ยเป็นยังไงจะบอกว่าก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะมากมายนะทุกคนบางข้อมูลอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งอะไรเงี้ยก็มันมาจากประสบการณ์ที่ตั้มกับเมย์เจอเนาะก็พูดไปตามนั้นเออ
อืม ยังไงก็ฝากทุกคน subscribe กันเยอะๆเพราะตอนนี้ตั้มกับเมย์เป็นหนี้แล้ว ตั้มอยากได้รายได้จาก
<laughs>
YouTube มากมาก
โอเค
โห
ก็สรุปราคาน้องซีส่งท้ายหน่อยแล้วกัน สองหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วกันจะได้คิดเป็นราคาไทยถูกเนาะราคาน้องซีอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะทุกคน <laughs> ก็ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นรถไง น้องอาจจะใช้งานไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราดูแลรักษาดีๆเนาะ
อ๋อตั้มกะจะใช้ประมาณเจ็ดปี
ไม่เมกะจะใช้มาสิบห้าปี
โอเคไม่ชนะ
<laughs> ยังไงก็
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้กับช่อง
Tom and
เมลี่
สวัสดีครับ
นะคะ บ๊ายบายไปดูรถกัน
So this price we don't have to?
No, you don't have to.
So อันเนี้ยมันคือเอากุญแจอีกอันหนึ่งพี่ แล้วก็ไร้สาระเราไม่จำเป็นต้องเอาพี่เราไม่จำเป็นต้องเอา
ก็คือเดือนละสี่ร้อยก็ขาดคนละสองร้อย
อะไรสองร้อยอะไรรถชื่อตั้มต้องก็จ่ายดิ
เอ้างั้นก็เดือนแรกก็จะโดนยึดแล้วแหละ
เรายังมีอีกด้านหนึ่งพี่ อีกด้านหนึ่งก็คือ insurance มันจะขายเราให้ได้ เราก็ต้องปฏิเสธนะ
ปฏิเสธแน่นอนไม่มีเงิน